คนไม่ชอบกางเกง บางคนไม่ชอบงานแบบเสื้อกล้าม ทำราคาไม่ได้ประมาณนั้นเอางานเน้นทำราคาเลยเสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืดเด็กหาเสื้อยืดใส่ยืดเด็กโตนิดนึงประมาณนี้ เสื้อยืดเด็กโตเสื้อยืดเด็กโตเอ้ยเรามีหุ่นเด็กปะหนู มาตั้งข้างหลังพี่เลยมานะคะ เสื้อยืดเด็กแบบใดสวยนะเอาจริงอ่ะแม่ผู้ใหญ่ไซส์ S อ่ะผู้หญิงไซส์ S อ่ะก็ใส่ได้นะที่พลอยเคยเปิดอ่ะมันเป็นเด็กโตแบบพี่ต้องนึกถึงเด็กบ้านเราที่แบบอ้วนอ่ะเด็กโตอ้วนอ่ะเด็กป.1 เด็กป.1 ป.2 อย่างเงี้ยมีผสมนะมีถึงไซส์เด็กโตประมาณนั้นเลย10 ขวบ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบแล้วก็จะคล้าแขนสั้นแขนยาวอ่ะเดี๋ยวแวะมาดูนะใครชอบสีสดๆมากๆอ่ะแวะไปดูรีวิวเบอร์1ได้แต่วันนี้เอาเบอร์2มาให้เบอร์2จัดโปรด้วยป่ะลูก ราคาเท่าไหร่ เหลือ 4,500 เด็กฝรั่งจริง เขาต้องบอกว่ามันเป็นไซส์อเมริกานะแม่ไซส์เด็กฝรั่งเขาตัวเขายาวกว่าบ้านเราอยู่แล้วต้องอิงกับประเทศต้นทางด้วยอ่ะ
มีแค่2 ลูก
มีแค่2ลูก only หมดแล้วเหรอ มีแค่2ลูกอันนี้เบอร์2พลอยไม่เคยเปิดลูกค้าอ่ะตัวแรกฮักเล่ค่ะแม่สวยมากนี่เดี๋ยวให้ดูลายข้างๆแป๊บนึงนะ ดูได้ปะวะนี่ลายเขาเป็นอย่างนี้นะ ลูกค้าเอาแขนขึ้นดิลูน ฮึบ อ่ะลายเท่ไหมฮักเล่ นะตัวแรกก็มาแบบปังๆแล้วอันนี้เบอร์2สีจะสดๆนิดนึงอ่านไป มา feel นี้เอาจริงพลอยก็ใส่ได้ <laughs> เด็กฝรั่งอ่ะแม่เด็กฝรั่งนะ เด็กฝรั่งเด็กฝรั่งแต่จะเป็นไซส์ประมาณถ้าจะวอตปออะไรนะอุ้ยนี่โวคอม อันนี้โวคอมจะประมาณเด็กป.1 เด็กป.1 ป.2 ได้เด็กอนุบาลตัวใหญ่ได้นะคะจะเป็นไซส์อยู่ประมาณนี้ Panther Pride สกรีนจะสดมีลายการ์ตูนเด็กอย่างนี้เห็นไหมอ๋อเท่นะ feel เด็กโตใครจะเอารีวิวพิมพ์มาม้า44ได้เลย 4,500 ลดเท่าไหร่300ใช่ไหมตัวนี้ลด300ลด300แม่เหลือ 4,200 นิดนึงว่ามันเป็นเสื้อล้วนนะคุณพี่ <laughs> ดึงจากข้างบนก็ได้ลูกอ่ะนะคะ
แบทแมน
โอ้ยแบทแมนอ่ะมีแขนกุดด้วย มีเกงเด็กเมกาไหมของหมดพี่ไม่เคยได้มาเลย เดี๋ยวหนูไปสั่งกับโรงงานก่อนแต่ไม่ทันรอบสั่งเลยสั่งของไปแล้ว <laughs> กางเกงเด็กหายากเนาะจริงถ้าเป็นงานญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นก็แพ็คมาแต่ยีน ขายาว ญี่ปุ่นได้มาแต่ยีนขายาวพี่ แปลกใจจริงๆสวยนะนั่นน่ะไอ้นั่นลื้อได้งานโอ้ยเยอะเลยสวย ดูไปเรื่อยๆนะยืดเด็กตัวนี้มันจะเป็น feel เด็กใหญ่หน่อย Under Armour ค่ะ เด็กตัวใหญ่หน่อยเด็กประมาณปอแม่เด็กประมาณปอโอเคไหมนะคะเสื้อผู้ชายมีไอ้ของผู้ใหญ่มีพี่นับดาวหนูเปิดตัวแรกเลย ตัวไอ้ยืดเมกาเบอร์3 2,300ของผู้ใหญ่จะถูกกว่าหน่อยหาง่ายอะหาง่ายอัดก้อนง่ายถ้างานเด็กมันเหมือนแบบกว่าจะเต็มโลมันอะพี่มันจะนานนิดนึงราคามันจะยิ่งสูง นะคะ
พี่พลอยดูตัวนี้ดูสี
โอ้โหสี สงกรานต์เนี่ยบ้านใครอยากได้สีเจ็บๆงานเด็กนะคะแวะมาดูได้แวะมาดูรีวิวก่อนได้อันนี้งานเด็กไม่ค่อยได้เปิดรีวิวนะตัวเบอร์2นะคะตัวเบอร์2ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้จริงๆเนี่ยใครอยากได้ Y2K มา <laughs> ใครอยากได้ Y2K มาเนี่ยเห็นไหม พอใส่ก็จะเป็น feel รัดรูป Y2K Baby Tee อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยนะคะลูกค้าแต่ว่างานเด็กอะสีมันจะสดกว่าของผู้ใหญ่นะมีแขนยาวผสมด้วยนะคะนี่เนี่ยเสกแขนยาวมาด้วยกันเห็นไหม feel เด็กแบบสเก็ตข
เธอดูข้างหลังของหนู
องเด็ก45 กิโลอันนี้ของดิสนีย์ค่ะนี่
นี่ครับ
45 โล 4,500 นะคะลูกค้าเทนเนสซี สวย อ่ะใส่นี่ใส่ได้เลยใส่หุ่นก็ได้ลูกสวย นะคะตัวนี้นะ ฝากไว้ด้วยรหัส331ดอกจันมีดอกจันด้วยนะถ้าไม่มีดอกจันอ่ะจะเป็นรุ่นเบอร์ 1 ไปฟุตก็มีอ่ะว่าไง
ไฟฟุตค่ะ
อันนี้ อะไรวะอะไรวอฮันเลนวอวานฮันเลนวอะไรวะ
อะไรที่อยู่บนตักพลอยหน้า
<laughs>
เด็ก
Home Alone อยู่ไหนอะแม่นี่หรอ อันนี้หรอแป๊บนึงนะตะกี้หนูไปไหนแล้วอะ Home Alone ไปได้แล้ว บนตัก หน้าเด็ก
อุ้ยอันนี้สด
ไปไหนแล้วหน้าเด็กอันไหนวะเมื่อกี้หรอพี่หนูโชว์ไปยัง นะมี Home Alone ด้วยใช่ไหมไม่ได้ดูเลย สวยไหมล่ะคุณพี่งานเด็กอะงานเด็กเอาขายเป็นงานผู้ใหญ่ก็ได้นะ
สาวไซส์ S สาวไซส์
เคข้างๆสีเทา
นะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่ใช่แป๊บนึงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปได้ตัวใดเหรอ
อ๋อนี่
นี่ อันนี้ใช่ไหม ข้างล่างมันติดกันหนูไม่ได้ดูเลยนี่ Home Alone Home Alone ใส่หุ่นแปรรุนนี่ข้างข้างคันนี้
หุ่นเด็กเธอก็เด็กเกิน เด็กเกิน
เอาหุ่นผู้หญิงมาใส่ยังได้เลยเอาหุ่นผู้หญิงมาใส่มาได้เลยอุ้ยเนี่ยเอาจริงนะใครจะเปิดเมกาป้ายหมีอะลองดูงานเด็กยังออก Home Alone <laughs> งานผู้ใหญ่เมื่อกี้ก็ออกอะไรออก บีออกแบรนด์เหล้าออกอะไรเงี้ยเผื่อไปลุ้นเสื้อวงเสื้อหนังกันนะลูกค้างาน
กัปตันมอร์แกนเป็นหนังหรือเปล่า
กัปตันมอร์แกนป้าย
เปล่าเด้อ
<laughs> ทัวร์เหรอเสื้อ touring เสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไปลุ้นกันเอาลูกค้า ใครสันทัดใครเห็นลายอะไรแปลกๆแม่คอมเมนต์มาบอกหนูได้ เผื่อบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เผื่อบางทีหนูก็ไม่รู้ นี่อารุณนี่ใส่ตัวนี้ หมายถึงให้รูนใส่ลองใส่ดูหยอกเล่นพี่หยอกเล่น Under Armour ค่ะ นี่ของเด็กนะย้ำว่าตัวนี้ของเด็กแต่เป็น feel เด็กโตใครมองไซส์ประมาณนี้ขายได้อ้าวลองเอาไปดูลูกค้าลองเอาไปดูนะไซส์ประมาณนี้นี่ไอตัวล่างนี่
เด็กทอแท้มากน้อง
<laughs> เอาขามาใส่ไหมล่ะ ลองเปลี่ยนเป็นขาน้องไหมล่ะเอาขานี่ไอขาเหล็กนี่ขาเหล็กตัวนี้โอ้โหเนี่ยป้ายฟุตมอนเตอร์ นะคะเท่ไหม เท่อยู่เด้อเท่อยู่เด้อนะคะมีลูกค้ามาซื้อทักมาหาพลอย อยากได้เสื้อยืดเด็กถามพี่ขายงานเด็กหรอไม่เคยเห็นพี่ขายงานเด็กเลยอยากจะเอางานเด็กไปตัดสกรีนเพราะงานเอางานเสื้อผ้าเด็กนะเอาไปตัดสกรีนเพราะว่าสกรีนมันเยอะเอาไปตัดสกรีนแล้วเอาไปทำงานตัดแปะแบบว่ากระเป๋า DIY เสื้อผ้า DIY แบบชิ้นชิ้นต่อชิ้นต่อชิ้นต่อชิ้นแล้วตัดเหมือนทำมาต่อกันเป็นผ้าผืนหนึ่งแล้วมันลายทั้งผืนอะ แล้วเขาก็ขายเป็นงานแบบชิ้นเดียวตัวเดียวหรือแบบกางเกงยีนอย่างเงี้ยแล้วเขาตัดลายไปใช่ไหมแล้วไปแปะบนกางเกงยีน เย็บ ทำลายเขาทำยังไงเขาทำอย่างนั้นได้แล้วเขาขายตัวได้เป็นพันเลยอ่ะ โอ้พี่ๆมาหาอย่างนี้กันเยอะ
อุ้ย สวยจัง
เอาเทบอล นะคะน่ารักประมาณเด็กโตนะ ประมาณเด็กโตนะลูกค้าสีสดเยอะเลย สีสดเยอะมาก ครึ่งลูกใหญ่อันนี้เท่าไหร่45โล45โล 4,500 ลูกค้า
คุ้มมากค่ะ
นะคะ พูม่าค่ะ โอเนวี่น่ารัก แขนสองสีมีคอปกผสมด้วยนิดนึงแต่สีสดมากเลยนะลูกค้า feel งานเด็กโตนะย้ำนะ เด็กโตเด็กปอประมาณนี้ ริ้วรูนสวยไว้ด้วยกันนี่สีแบบสถานฟ้ามาก <laughs> M&M ค่ะใครจะรับลูกรีวิวลูกค้า พิมพ์มอม้า44ใครเอาลูกใหม่มอม้า45มาเลย ใครเอาลูกใหม่มอม้า45มา
เราชอบเด็ก
นะ <laughs> <laughs> น้องส้มจริงใส่เป็นเดทเด็กเลยตัวนี้ นะคะน่ารัก สีสดสดเยอะนะงานเด็กอ่ะลูกค้าใครเปิดรวมบางแล้วพี่จะเคยเห็นนะแล้วรวมบางสีไม่เปอร์เวอร์ขนาดนี้นะ รวมบางมันจะเป็น feel แบบเสื้อทั่วไปเสื้อใส่นอนเสื้อใส่อยู่บ้านอะไรเงี้ยเยอะด้วยสีโทนอ่อนเพราะงานญี่ปุ่นนะแม่เนาะสีมันจะออกโทนขาวๆเยอะอ่ะใครอยากได้สีสะใจนี่เห็นไหมมีแบรนด์ด้วย Under Armour มีแบรนด์ออกแบบนี้ด้วย นะคะ45 โลลองดูนะลูกค้าขา 4,500 บาทก็ feel แบบ feel งานคัดอะ feel แม่ไปคัดเสื้อเด็กแต่ว่านี้จะไม่ค่อยออกเด็กเล็กนะเป็นเด็กโต นะคะเป็น feel เด็กโตเลยมีคอปกผสม นะคะ เนี่ยเด็กโตเด็กประถมเด็กม.ต้นก็ใส่ได้เอาจริงนะคะเดี๋ยวคัดลายๆไปให้น้องๆคัดลายๆไปได้เลยนะลูกสวย นะคะ ขายมองไม่ออกก็คิดว่าเป็นงานผู้ใหญ่อะแม่เชื่อไหม <laughs> เหมือนตอนหนูขายรอบที่แล้วอะที่เปิดรีวิวไองานเบอร์หนึ่งอะยืดเด็กเบอร์หนึ่งอะ ลูกค้าก็มาถามว่าของผู้ใหญ่หรือเปล่ามาสั่งกันเต็มเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้งานเด็กนะแม่นะย้ำอีกรอบหรือว่าใครจะเอาไปขายเป็นแบบเนี่ย feel รัดรูป feel รัดรูปอุ้ยอันนี้เป็น ระบบ โครงสร้างนะเป็น Earth Structure แล้วนี่ตัวนี้เรียบร้อยนะคะ Inner Core Con Outer Core Low อะไรโอ้ยระบบสุริยะจักรวาลมากเวอร์เอาไว้ตัวนี้สวยไหม Marine สีเยอะมากหน้าหลังอ่ะไปแบบรวดเร็วเลยนะมันเยอะมากมันเยอะมากพี่ เดี๋ยวไม่ได้ดูงานอื่นใครรองานเดทชีฟองอยู่ไหมมีคนรอเดทชีฟองอยู่ไหมแม่ดันห้ามา ใครอยากดูเดทชีฟองดันห้ามาลูกค้าใครอยากดูเสื้อสาวอวบ1,900ดัน2ดัน3ดัน5มาเหมือนกันเลยมานะคะจะได้ไปแบบรวดเร็วอุ้ย Under เมื่ออุ้ย Under เยอะนะ Under เยอะนะ ลดนะลูกค้า อุ้ยปรีกระจือ <laughs> ปิกาจูปิกาจู นะคะเนี่ย สีพื้นเอาไปทำงานกัดเหมือนงานผู้ใหญ่ได้เลยนี่แก นี่ นะคะ ใครอยากได้นะคะ ลูกนี้ บอกแล้วว่า อันนี้ซันตาครูสนะสวยนะนี่สวยนะนี่ ของเด็กแบบใดถ้าอยากให้เป็นงานผู้ใหญ่มากเลยอ่ะสีออกขนาดเนี้ยอยากให้เป็นงานผู้ใหญ่จริงๆมีติดสกรามด้วย นะคะมีติดสกรามนิดนึงลูกค้า สวย นี่ นะคะ45 โลของเด็กน่าจะอยู่ประมาณเกือบ300ได้นะ นะคะลูกค้าประมาณนี้ประมาณ200กว่าๆแล้วกันนะคะ45 กิโลป้ายหมีรหัส331ดอกจันนะคะลูกค้า331ดอกจันจ้ะนะคะแห้งมานะลูกค้าตำหนิถามว่ามีไหมเบอร์2มันก็จะ fade มากกว่าเบอร์1นี่เห็นไหม fade มากกว่าเบอร์1 <laughs> เป็นสัญลักษณ์นิ้วพอดีเบอร์1 <laughs> นะ fade มากกว่าเบอร์1นิดนึงแต่ว่าลายออกพอๆกันกับเบอร์1เลยลูกค้าคอยเปิดเบอร์1และลองลอกค่ะใครอยากดูก็ไปทักดูได้จะเป็นรหัส331เหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีดอกจันต่อท้ายค่ะพี่นะคะก็จะเป็นรุ่นที่แบบสีสดไปเลยเน้นสดๆไปเลยลายสกรีนน่ารักน่ารักการ์ตูนด้วยอะไรด้วยนะมีผสมไปเยอะแยะมากมายวินิไมครับ อ๋อสวยนะแขนสั้นแขนยาวผสมเลยนะคะ แบทเจอร์ แฮงต่อ มันจะเป็นแบรนด์ฟากอเมริกาน่ะแต่ถ้าเปิดรวมบางเด็กญี่ปุ่นนะคะมันก็จะเป็น feel พวก Uniqlo แบรนด์เด็ก Gap อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น feel เด็กโตขึ้นมานิดนึงเด็กโตเลยแหละพี่เด็กโตเลย นะคะ โอ๊ย อยากพาไปดูไอ้นี่มากเดทเด็ก <laughs> เดทเด็กกระโปรงเด็กนะอันนั้นก็จะเป็น feel แบบถ้างานอเมริกานี่คืองานเด็กคือเด็กโตจริงๆพี่เด็กอเมริกาคือเด็กโตหรืออุ้ย E.T. หรอ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยนี่ It Phone Home นะคะ E.T. นั่นไงเห็นไหมโอ้ ทันปะรุ่นเนี้ยมีใครทัน E.T. ปะ ไม่ทันเนี้ยมันเก็บเลยเฮ้ยแม่ใครทัน E.T. ใครทัน E.T. รัวหัวใจมาหาหนูสิใครทัน E.T. เฮ้ยบอกอายุมากหนูโตมากับหนัง E.T. แกที่เอานิ้วจี้กันอย่างงี้ อย่างงี้ <laughs> ใครทันหนัง E.T. มากโอ้ยแกไปอยู่ไหนมาล่ะ <laughs> ยังไม่เกิดเลยพวกนี้น้องๆออกงงกันเต็กเลยพวกรุ่นหลังเกิดไม่ทัน E.T. ตายเลยวายกายวายตายจะกรีดเลยนะ E.T. นะเป็นหนังแบบมนุษย์ต่างดาวมาอยู่กับเด็กไงโอ้ มีคนทันอยู่แล้วค่ะเนาะพวกเองอ่ะเป็นวุ้นกันอยู่เลย <laughs> หนัง E.T. ดังมากนะจะบอกให้ใครลูกยุคนั้นใครไม่มีแผ่นดูคือเชยวนฉายช่อง7ตั้งหลายปี อีทีปั่นจักรยานใช่แม่เนาะอ๋อ ที่เป็นเด็กปั่นเอาตัว ET ขึ้นเขาเอา ET เป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วเด็กมาอยู่กับเด็กไงเด็กก็ปั่นจักรยานหนีคนไง ET ก็ลอยเลยพาเหาะขึ้นดวงจันทร์ผ่านดวงจันทร์อย่างนี้เลย
ไปนู่นแล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวเลยหนูพยายามจะอธิบายให้เด็กยุคแบบว่าที่มันเกิดไม่ทันฟัง
เด็ก20แล้ว
โอ้สมัยก่อนคลั่งมากเลยนะ ET ดังมากจริงนะมายุคแบบว่าหนัง ET อ่ะหนังเรื่อง ET อ่ะวิ The Escape Game อันนี้ก็เป็นไอ้นี่เนี่ย Playground เกมปะ เกมหรือหนังอะมีหนังด้วย The Escape เนี่ยมีหลายเวอร์ชั่นด้วยอ่ะลูกค้า จะไปแบบรวดเร็วนะไม่หมดสักทีเนี่ยเสื้อยืดมันเยอะจังวะ <laughs> เมื่อกี้เสื้อยืดก็ไปรอบนึงแล้วนี่เดี๋ยวจริงมีเสื้อยืดไอ้นี่อีกนะเสื้อยืดผู้หญิงนะมีเสื้อยืดสาวอวบตัว1,900เลยนะมีมารออยู่แล้วอีกนะคะพลอยเดินแล้วไปเห็นลายมันน่ารักดีเดี๋ยวเอามาเปิดให้เห็นมีตัวลายน่ารักยืด oversize 1,900ยืดสาวอวบใครจะเอาแบบว่าอุ้ยนี่แวนโอ้ยสวย ใครขายพวกแบบเสื้อยืดผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวแวะดูตัว1,900ด้วยก็ได้นะ อันนี้ก็แวนอีกจ้ะ งานเด็กนะ 4,500 ลูกค้า 4,500 รีวิวลด300เหลือ 4,200 ใครจะ F ก็ อันนี้รหัสอะไรนะลูกพี่ขอรหัสอีกรอบนึงพี่ลืม
อันนี้รหัส
331 2 ดอกจันครับ
331 ดอกจันรหัส CF ลูกรีวิว
รหัส CF ลูกรีวิว
อ๋อ
ม
ม
4
44 ม44ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลูกมเนี้ยมาตรานี้พี่ไม่ค่อย อยากโดนเท่าไหร่ม44
ขอโทษครับ
ไอคนตั้งรหัสไม่ได้คิดอะไร ม44ลูก เขาเลิกใช้ไปแล้วเนาะหรือเปล่าหรือยักษ์ยังใช้อยู่อ่ะไม่รู้เลยไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยตอนนี้ ใครเอาลูกรีวิวนะม44ใครเอาลูกใหม่ม45เนาะโอเค
ออกไว้ปั๊มครับ
มวยปรำ ชิวเนี่ยต้องให้เด็กผู้ชายมาดูอย่างเงี้ยถึงจะเห็นกันจะรู้เรื่องไอ้นี่กิลเด้น Jurassic Park ค่ะ เลิศนะเลิศนะเลิศนะโอ้โหสีแสบตาไม่ไหวเลยอันนี้เสื้อยืดเด็กนะพี่ เสื้อยืดเด็กไว้ตายแล้วแก 2 ทุ่มแล้ว งัดงานมา8ลูกนี่เพิ่งเปิดได้ลูก3ตายแล้วอาไปต่อบาร์เซโลนาไม่ใช่เมสซี่
บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาโอ้แล้วพูดถูกแล้วนี่หว่า หันหลังมาเมสซี่เตรียมจะไปนี่เลย
มันชื่อเขาหรือเปล่า
เมสซี่มันชื่อเตรียมจะไปบอกประเทศเขาเลยไงเตรียมจะบอกว่าบะเออบะเออเลยจังหวะนี้
อาดิดาสครับ
อาดิดาสค่ะยืดเด็กนะยืดเด็กอันนี้เบอร์2แม่เบอร์2ยังขนาดนี้เบอร์3จะขนาดไหนเอ้ยเบอร์1จะขนาดไหนนะคะตัวนี้ พี่ต่อตัวนี้จะเป็นยืดเด็กนะแต่มันเป็นเด็กโต เป็นเด็กโตเน้นๆเลย
ฟอร์ไนท์ครับ
นะคะเด็กโต
อันนี้เกมครับ
เกมครับ นะคะ Fortnite อันนี้ 4,500 ค่ะพี่แต่รีวิวอ่ะลด300นะเหลือ 4,200 นะคะพี่จ๋ารีวิวเหลือ 4,200 นะคะสีมันสดพี่สีมันสดอยากให้งานยืดผู้ใหญ่อ่ะออกแบบนี้มากเลย <laughs> เพราะว่าลายสกรีนมันเยอะมาก แล้วยืดเด็กมันจะได้เยอะรุ่นเนี้ยยืดเด็กนะคะมันจะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวผสมเลยพี่ ออกดีนะแบรนด์ออกดีนะพี่แต่ว่ามันจะเป็นโซนเมกาน่ะมันจะไม่เหมือนแบรนด์เด็กบ้านเรากระสอบเด็กบ้านเรามันจะเป็น กระสอบเด็กบ้านเรามันจะเป็น Gap Kids เป็นอะไรอีกอะ Uniqlo GU อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไปยังครับ
ยังน่ารักนะน่า น่ารักนะน่าน่าเดี๋ยวพี่คัดไว้อีกโอ้ยเยอะแยะเลยมากมาย นะคะใครที่อยากได้ลูกใหม่นะคะพิมพ์มม้า45ได้เลย หรือว่า ลูกรีวิวม44ค่ะ นะคะ ใครที่ อยากดูงานตัวอื่นเดี๋ยวน้องไปให้เดี๋ยวน้องไปให้นะพี่นะอ่ะ Under Armour ค่ะ Under Armour Under Armour นะคะเมสซี่เมสเซอร์อ่ะไปตรงนี้เดี๋ยวให้น้องไปคัดเอานะคะอ่ะไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะลูกค้าบอกหลายรอบแล้วว่าจะเร็วไปไม่หมดจะที <laughs> มาเรื่อยๆนะคลี่ผ้ากลางผ้าออกมาเยอะเลยอุ้ยอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
มาเวลครับ
Marvel Comics ค่ะ
ยากอันนี้
เป็นอันนี้น่าจะเป็น comic จริงๆนั่นแหละแต่ว่าเป็นป้ายของ Gildan นะ ไม่ได้ป้ายของ Marvel Comics เอง นะคะ สวยนะ ของเด็กเป็นของเด็กลายสกรีนมันเยอะมาก
แชมเปี้ยนครับ
สีสดมาก Awesome นี่ Jurassic อันนี้ Jurassic World อันนี้ Jurassic World อันนี้ป้ายของเขาแท้ๆเลยนะคะ
สุด ตัว
ป้ายของเขาแท้ๆเลยแล้วก็อันนี้ Marvel ค่ะ Marvel ต่ออันนี้คอของเขาเอง
เนวา
Marvel เลย นะคะของเด็กนะพี่ย้ำอีกรอบมันจะเป็นงานอเมริกาไซส์เด็กโตจะเยอะอันนี้อะไรเนี่ยนะคะไซส์เด็กโตอ่ะแม่ไซส์เด็กโตนะมันจะเป็นไซส์เด็กโตเยอะหน่อยถ้าเทียบกับเอเชียบ้านเราอ่ะรุ่นนี้มันจะเป็นไซส์งานเด็กนะงานเด็กโตพี่จ๋า45 กิโลนะงานเสื้อล้วนเลยค่ะพี่งานเสื้อล้วนเลยอุ๊ยซุปเปอร์มาริโอ น่ารักไหม อันนี้ 4,545 โลค่ะพี่มันเป็นเสื้อล้วนเลยเสื้อยืดอย่างเดียวนะคะเสื้อยืด only นะคะเสื้อยืด only แต่คัดลายสกินเด็กๆอ่ะ เท่ๆอ่ะ คัดลองคัดดูได้นะคะเดี๋ยวก็คลิปตัวนี้ก็เดี๋ยวย้อนหลังดูให้แน่นอน ให้ได้ดูแน่นอนลูกค้าไปย้อนดูได้นะจ๊ะตัวนี้ <coughs> หนูอยากแวะเปิดเป็นเดทชีฟองอ่ะมีใครอยากดูไหมรออยู่ไหมมีใครรอเดทชีฟองอยู่ไหมแม่ นะคะมีใครเปิดรอเดทอยู่รอเดทชีฟองกับพลอยอยู่บ้างเดี๋ยวเอาเดทลูกเดทชีฟองมาต่อเลยนะ เดทชีฟองลูกใหญ่โอ้ มีลูกสุดท้ายด้วยตัวที่จะเปิดอ่ะแต่ราคาจะอยู่ 14,500 นะ ลูกรีวิวหนูลดให้500เหลือ 14,000 ถ้วนแต่ว่ามันเป็นเดทชีฟองนะแม่ชีฟองแบบ ดอกสวยมาก ไม่ได้ด่านะเมื่อกี้หมายถึงลายดอก <laughs> ลายดอกมันสวยมากไม่ใช่ว่าอุทานแบบ อย่างนั้นนะคะลายดอกสวยจริงอุ้ยอันนี้อะไรอาดิดาสอุ้ยตายเพิ่งมาเห็นตรงข้างหลังมันเป็นสกินนูนสวยมาก ดูดิน่ารักถ้าเป็นเสื้อยืดประมาณอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ200กว่าตัวค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าถึง300ไหมพอไม่ได้นับเลยอะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันออกไซส์ประมาณนี้ด้วยอะ ไซส์ประมาณเนี้ย น่าจะเกือบ200 300แหละนะประมาณนี้นะคะคุณพี่จ๋านะยืดขาวมียืดสีมีแต่ออกสีสีเยอะมากเดี๋ยวไปย้อนดูได้นะอันนี้ 4,500 ค่ะพี่ 4,500 บาทนะคะงานยืดเด็กอ่ะเดี๋ยวโชว์บนราวให้ดู นะคะมีหัวที่ไม่ได้ขึ้นมาอีกเยอะเลยเนี่ยดูสิ <laughs> พอเอาไซส์จิ๋วอะแม่ไซส์เด็กจิ๋วที่มันแบบ80 90อะไซส์เดือนไม่ถึงขวบมันก็จะใหญ่มากๆเลยเห็นปะเนี่ยเป็นไซส์เด็กโตนะไซส์เด็กโตเลยลูกค้านะคะเอาโทนดำๆมาให้ก่อน นะคะยีนคาโก้ ยีนคาโก้คาโก้ตอนนี้หนูของหมดเกลี้ยงเลยพี่คาโก้อะไม่แน่ใจว่า ป้ายเกาหลีไปยัง มันจะมีตอนนี้ถ้าเหลือนะมันจะเป็นขาสั้นของเกาหลีนะคะ KR 222 SH ชื่อรายการเขาจะเป็นกางเกงกระเป๋าข้างเนาะกางเกงกระเป๋าข้างแต่ว่าตัวของเกาหลีอะคาโก้เกาหลีอะค่ะพี่มันออกไอเนี้ยเยอะมากผ้าที่เป็นผ้า cotton อะผ้าคาโก้จริงๆไม่เหมือนงานจีน นะถ้างานจีนจะเป็นผ้าแบบผ้าล่มแฟชั่นแต่งกระเป๋าข้างบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ถ้าผ้าคาโก้จริงๆแม่มันจะหนา feel แบบคาโก้หนำบินอะ คาโก้หนำบินแบบนั้นเลยหนาๆ cotton อย่างนั้นนะคะพี่นะก็แนะนำดูเป็นงานเกาหลีได้ถ้าอยากได้ขาสั้นนะแต่หนูไม่แน่ใจว่าหมดไปยังวันนี้เหมือน มีลูกค้าทักมาขอเช็คกระสอบนี่แหละ มีลูกค้าทักมาขอเช็คกระสอบแต่ไม่รู้ไปยังอันนี้เสื้อยืดเด็กนะ ป้ายหมีค่ะพี่ป้ายหมี ป้ายหมี2ไอ้331ดอกจานยืดเด็กแต่เป็นเด็กโตเห็นไหมผู้หญิงจริงผู้หญิงหรือแบบใครตัวเล็กอ่ะผู้ชายตัวเล็กก็แอบใส่ได้เหมือนกันนะเด็กมันโตจริงไซส์อเมริกาไซส์อเมริกาค่ะแบรนด์มีนะแวนเวิร์นอะไรอย่างเงี้ยอาดิดาสไนกี้มีออกเยอะเลยนะอันนี้เอาแบบสีสดๆมาให้ดูงานเด็กจะชอบแม่ค้าจะชอบสีสดๆกันเนาะ45 โล 4,500 ใครอยากได้ลูกใหม่ก็ตามไป F กันนะหลังบ้านลูกค้า ยีนคาโก้ยังไม่มีเลยพี่ของหนูนะโอ้เมกาของหนูมันไม่ค่อยติดพวกแนวทรงช่างด้วยยีนยาวมันจะเป็นยีนทรงปกติเลย แบบคาโก้ไม่ค่อยได้มาเลยพี่อามาเดรส